แมสินวนชาแนลสวัสดีค่ะพบกันวันนี้ EP ีที่3นะคะวันนี้ประจำวันที่19กันยายนพุทธศักราช2567ก่อนที่จะไปดูแนวทางย้ำเตือนทุกคลิปนะคะทางช่องสนับสนุนสลายกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะแม่ EP แรกนะคะเนาะโอ้ไม่ใช่แม่แนวทางแรก <c oughs> ขอโทษนะคะแนวทางแรกคนใต้สายด่วนรู้สึกว่าของวันสิกันยายนแอดมินไม่ได้นําเสนอให้ในคลิปนะคะมีพี่ๆมาคอมเมนต์ให้ตามให้นั่นแหละก็งวดหนึ่งตุลาคมมาแล้วเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะ16กันยายนเนาะรู้สึกว่าจะสอบผ่านให้เ3เป็นตัวกลับพ้ออกล่าง3ามนะคะหตุลาคมมาแล้วคนใต้สายด่วนแคปหน้าจอหรือว่าจดนะคะพี่ๆ สองตัวเจาะนะคะคนใต้เจาะให้ C 1หนึ่ง C ีสอง5ีสี่1ีเจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดหกหนึ่งหกสองหกสี่แล้วก็หกเจ็ดนะคะเห็นบอกว่าร้อยเอร์เซ็นเนาะก็เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วกันนะคะแม่วันนี้เพิ่งวันที่สิบเก้าเองเนาะก็ช่วงนี้เก็บข้อมูลไปก่อนละกันแต่รู้สึกว่าแอปเป่าตังเปิดแล้วนะคะเนาะใครอยากซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลไทยในราคา80บาทแอดมินก็ สนับสนุนแล้วก็นำแนะนำเป็นแอปเป่าตังนะคะพี่ๆเนาะรองพิจารณาดูแลกันนะคะ,อะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยค่ะมาดูเลขเด่นของอาจารย์ซอนนะคะผลงานเก่าแอดมินย้อนให้2งวดนอรู้สึกว่าจะหลุดทั้ง2งวดงวดสัญจรเมืองร้อยเกินให้1และ2ผลออก60694ก็หลุดงวด16กันยายนนะคะก็ให้0และ1ผลออก662 3 7ก็หลุด แล้วก็งวดใหม่1ตุลาคมนะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะให้6และ7นะคะลองไปหาค่า x ดูเนาะ6 x 7 x นะคะจะเอา6คู่กับอะไรดีนะคะวันนี้รู้สึกว่าตัวเลขเด่นๆน,นี้6น่าจะเริ่มเด่นแล้วนะคะช่วงนี้ก็เก็บข้อมูลหาค่า x ไปก่อนนะคะพี่ๆนะตามต่อนะคะเซียนลุนโอ้โหผลงาน1ิหกันยายนนะคะผลออก6 6 2 3 7 ปาแตกทั้งบนแล้วก็ล่างเลขเด่นก็เข้านะคะแต่บนล่างไม่พอ3ตัวแตกอีกนะคะ6-6-2นะคะสารภาพมาซะดีๆใครได้โชคจากเซียนลุนบ้างนะคะคอมเมนต์พูดคุยกับแม่สินวันชาแนลด้วยนะพี่ๆอ่อแล้วก็อย่าลืมหน่อยนะคะว่าอ่าช่วยคอมเมนต์บอกแอนมินทีเนาะว่ารูปชัดเสียงชัดไหมพอดีว่าเหมือน EP 2มีพี่ๆมาคอมเมนต์ว่าภาพไม่ชัดแล้วก็เสียงก็เบามากมาก แอดมินก็เอาโทรศัพท์ตัวเองแล้วก็ iPad ฟังมันก็ดังอยู่นะคะเอาโทรศัพท์แม่ฟังก็ดังอยู่แอดมินก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกแอดมินทีน้อยแอดมินจะได้นําไปปรับปรุงแก้ไขในคลิปถัดไปละกัน ต่อนะคะเข้าเซียนลุนกันต่อ6-62นะคะแล้วก็6-2แล้วก็3-7เลขเด่นก็เข้านะคะอันนี้เป็นผลงานเก่าเดิมปาติโททำดีทำถึงทำจึ้งมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่มาดูงวดใหม่หนึ่งตุลาคมนี้กันนะคะอันนี้เซียนลุนฟันบนเด่น9และ0 2ตัวเจาะ95-96 50แล้วก็60ถูกใจไม่สีนวนอีกแล้วนะคะ95แล้วก็50 แล้วก็ตัวล่างนะคะเด่น9และ3เจาะให้3 9 4 9 8 3 8 4 7 0แล้วก็79อย่าลืมทั้งไปแล้วก็กลับนะคะบางทีให้ล่างอ่านมาบนบางทีให้บนอ่านมาล่างนะคะพี่ๆลองไปพิจารณาดูละกันส่วนใครที่จะรอหลักรอ้อยเซียนลุนแอดมินไปสืบไปสาะเขาให้วันเสาร์นะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีเดอร์อะท่านไหนแคปหน้าจอไม่เป็นจดนะคะเซียนลุนนี้อือหืทำดีทำถึงทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะตำราวของเราเนาะคนที่ติดตามอยู่ก็น่าจะพอทราบเพราะว่าแอดมินก็ตามทั้งไทยแล้วก็ลาวเลยนะคะอ่ะแคปหน้าจอจ้าเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่า1ตุลาคมนะคะเซียนลุนจะยังทำผลงานไว้ดีเหมือนงวด16กันยาหรือเปล่านะคะแอบตื่นเต้นจังเลยเพราะว่ามีเลขที่แม่สีนนลนชอบด้วยนะคะ มาต่อกันที่เซียนหนองคายนะคะมีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์ให้อดินตามให้เนาะก็เครดิตนะคะใครอยากดูคลิปเต็มไปที่ช่องพี่เก้ามาเชร์เลยแลวกันแล้วก็ขออนุญาตเก้ามาเชร์ชนแนลขออนุญาตเอาตัวเลขมาแบ่งปันให้สมาชิกได้รับชมด้วยนะคะเซียนหนองคายนะคะ16กันยาย,ยนเะรู้สึกว่าอืมเลขวิ่งสอบผ่านอยู่นะคะเนาะแต่ว่า จับสองตัวให้มันหลุดนะคะจับสองตัวให้หลุดเนาะอย่างกรณีเลข3ตัวบนนี้ถ้าเราเอามาตัดเล่นอย่างเช่น7 0 3เอามาตัด3 7อะไรอย่างนี้ก็แอดมินคิดว่าได้นะคะเนาะแล้วก็เลขวินในตารางเขาเนี่ยถ้าจับถูกก็โอ้โหสอบผ่านเลยเดี๋ยวก็มาตาม1ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ1ตุลาคมเซียนนองคายให้เลขวินในตาราง257840มี6ตัวนะคะก็เน้นให้เนาะวิ่งบนล่าง2และ7 สตัวสองเจ็ดสองห้าแล้วก็74 3ตัว5 4 7 5 7 2แล้วก็4 7 2นะคะพี่พี่ก็แคปหน้าจอไปดูแล้วกันเนาะแอดมินรู้สึกว่าเซียนของใครนี่เขามาคอมเมนต์ช่อง YouTube แม่สีนวลอยู่นะแต่ว่าขอไอดีไลน์ไปไม่รู้ว่าเซียนจะเห็นหรือเปล่าหรือว่าแอดมินไม่ได้แอดมินหาคอมเมนต์ไม่เจอแล้วนะคะทุกคน เซียนถ้าเซียนดูคลิปนี้หนูรบกวนช่วยคอมเมนต์อีกทีหน่อยนะคะพอดีว่าหนูหนูหาอ่าคอมเมนต์ที่สอบถามอดีไลน์ไม่เจอแล้วนะคะคอมเมนต์มันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณช่องพี่เก้ามาเชียร์ด้วยเนาะขอบคุณมากๆเลยคะ่ะตามต่อนะคะเส้นมีอันนี้เป็นเลขเด่นบนเด่นล่างนะคะน,นี้เขาเพิ่งปล่อยข้อมูลมาแค่นี้นะคะแม่ลองไปหาค่าเอกันเดอร์เดี๋ยวพูดถึงผลงานเก่าก่ากอนเนาะพอหอมปากหอมคอ เดนบนเส้นมี16กันยายนให้3 4 6นะคะผลออก6 6 2เนี่ยมาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10สูตรสอบผ่านนะคะ1กันยายน5 6 8ผล6 0 6สูตรสอบผ่านเนาะก็มี6มาให้เห็นแล้วก็16สิงหาคมก็หลุด ย้อนดูผลงานเก่าได้เลยนะคะ1ตุลาคมเด่นบนเส้นหมีให้457แม่ไปหาค่า x เ,เดอร์ 4x 5x แล้วก็ 7x เนาะแล้วก็เด่นล่างนะคะ16กันยายนให้012ผลสอบไม่ผ่านนะคะแม่แม่เนาะล่างออก37 1ตุลาคมเด่นล่างเส้นหมีให้ 3x 4 x แล้วก็5 x นะคะถูกใจไหมเอ่ยไปหาค่า x ช่วยแอดมินก่อนเดอ้อต่อกันด้วยนะคะหน่วย10ล่างนะคะของตะพาโชคแอดมินเอามานําเสนอ2ใบใบแรกเป็นของวด16กันยายนให้3และ4ล่างออก37สูตรสอบผ่านนะคะแล้วก็1ตุลาคมนี้ใบที่2ให้หน่วย10ล่างมา8และ9นะคะ8และ9ลงไปหาค่า x กันดูนะรู้สึกว่า8นี้ อ่าล่างของรัชนกมีโชคเขาให้สีและ8 8ดนี่ก็ชนกันหลายสำนักเลยนะคะแอดมินจะพยายามเอาแนวทางที่แบบเข้าเด่นๆมาให้ดูมาให้รับชมเนาะแล้วก็จะเอาใบเก่าเปรียบเทียบให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะพี่ๆได้ตัดสินใจถูกนะคะ,ะแคมหน้าจอเดี๋ยวถ้าตะปล่อยแนวทางมาอีกเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันมาดูสีสะเกตกันเองนะคะอันนี้เป็นเลขเด่น2ตัวบนล่างนะคะย้ำว่าเป็นเลขเด่น ใครที่อรอหลักร้อยแล้วก็ตัวเจาะของเขายังไม่ปล่อยนะคะพี่ๆหนูตามให้อยู่เดอ้อเดี๋ยวถ้าเขาปล่อยหนูจะมานำเสนอให้แล้วกันรู้สึกว่าผลงานของเขา3ตัวแตกเลยเนาะ662นะคะแอดมินได้นำเสนอไปอยู่เดอ้อว์16 16กันยายนลองย้อนไปดูคลิปน่าจะ ep ep 2หรือ ep 3นี่แหละ พี่ๆหนูหนูไม่แน่ใจนะลองย้อนดูก็ได้เนาะอันนี้เป็นเลขเด่นนะคะไปช่วยแอนมินหาค่า x ก,กันหน่อยละกันเนาะ1ตุลาคมให้เด่น5และก้านะคะ5และก้าเนะถนาะทย้อนดูเด่น2ตัวสีสเกตกันเองนี่เขาก็ทำผลงานไว้ดีนะคะเหมือนงวดอ่ะ16กันยายนให้เด่น1และ6ผลออก6 2 3 7ก็มี6มาให้เห็นนะคะของวัสสัญจรให้4และศนนะคะก็สูตรสอบผ่านเหมือนกันเนาะ บนมีศูนย์ล่างมีสีเดี๋ยวมาลุ้นกันว่างวดน,นี้นะคะ,ะตามสูตรเขาห้าไหล่เก้านี้จะมี5้าไหล่เก้ามาให้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแอดมินจะทยอยเก็บข้อมูลให้เพราะว่ารู้สึกว่าของวันสิบหกกันยายนนี้เขาก็ปล่อยมาหลายใบเหมือนกันนะคะแม่แต่ว่าสูตรเขาก็สอบผ่านเนาะว่ากันไปตามสูตรแล้วกัน ก่อนที่จะไปชมแนวทางของอาจารย์ต้อยนะคะขออนุญาตช่องน้ำเชียร์ชาแนลนำแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมเลขสวยๆงามๆกันนะคะใครที่อยากชมคลิปเต็มนะคะไปที่ช่องน้ำเชียร์ชาแนลได้เลยเดอ้อแอดมินแปะช่องให้ด้วยนะคะรูปภาพซ้ายมือเนาะอันนี้เป็นผลงาน16กันยายนนะคะสอบผ่านโอ้โหมาทั้งผลแล้วก็ล่างเลยเนาะผลออก66237 ตัวเจาะก็เข้านะคะเลขวิ่งก็เข้านะ6และ7แล้วก็2อ,อเป็นผลงานที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะของว่าสัญจรร้อยเอ็ดก็สอบผ่านนะคะแต่ว่าแอดมินไม่ได้ขึ้นงวดงวดเก่าๆที่ผ่านมาให้เดิร์ขึ้นแค่งวดเดียวนะคะพี่ๆมาดูของงวดหนึ่งตุลาคมนี้กันเลยนะคะเตรียมแคปเดิร์ใครแคปไม่เป็นจดนะคะมีทั้งหมด3ใบใบแรกนะคะเขาก็จะ เจาะมาให้เลยเนาะแบบชัดเจนเลยวิ่งบน9และ0 2ตัวบน98 90 3ตัวบนหลักร้อย8 90วิ่งล่าง4 2ตัวล่างก็คือ8 4และ4 0แล้วก็ใบกลางเป็น4คู่มันสรจ์น,นะคะมี98 84 40แล้วก็90ตัวเน้นขีดเส้นใต้สีแดงๆนะคะ98แล้วก็90ลองไปพิจารณาดูแล้วกันแล้วก็อีกใบใบที่3 เลขวินของอาจารย์ต้อย9และ8และ0แล้วก็4 2ตัวบนล่างนะคะตามสูตรเลขวินจับให้9 8 9 0 9 4แล้วก็8 0 8 4แล้วก็4 0นะคะแคปหน้าจอนะจ๊ะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวมันจะเกลี้ยงแผงก่อนนะคะแอดมินกลัวม,มันจะเกลี้ยงแผงเพราะว่าเลขอาจารย์ต้อยนี้ก็ดังมากๆเลยนะคะถือว่าดังแล้วก็สูตรเขานี่สอบผ่านมาหลายงวดแล้วสูตรเดินดีไหลดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็เลขอาจารย์ต้อยนะคะในนี้ที่แอดมินชอบก็90 09นี่แหละลองพิจารณาดูนะคะแม,แม่แม่ใครชอบเลขไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกับแอดมินได้เนาะแล้วก็ขออนุญาตทางพี่น้ำเชียร์ช anel น,น,นะคะขออนุญาตแฟนคลับของช่องน้ำเชียร์ช anel ด้วยแอดมินขออนุญาตนำมาแบ่งปันนะคะขอบพระคุณมากๆคะ่ะมาดูแนวทางแอดประชากันต่อนะคะผลงานเก่าเนาะของเดือนกันยายนทั้ง2งวด ว่าสัญจรสอบผ่านนะคะ9 4มาเต็มๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่า16กันยายนสอบไม่ผ่านนะคะให้2112มาดู1ตุลาคมแอดประชาให้เลขเด่นก็คือ7 2ตัวเจาะให้นะคะก็คือ78แล้วก็87นะคะแม่ๆไปหาซื้อลอตเตอรี่ไวเดอร์อันนี้รัฐบาลไทยของแอดประชานะดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะให้เลขมาแบบัางเดียวเม็ดเดียวแข็นๆเลยเหมือนแม่น้ำหน ก็ฟันมาให้ไปหาลอตเตอรี่นะคะสามเก้าเม็ดเดียวแขนๆแขเหมือนกัน,แ,น,แ,น,แ,นแอดมินก็ชื่นชอบแนวทางแบบนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบฟันแบบเน้นเ้นมาให้เลยเม็ดเดียวแขนๆแขไม่ต้องตัดสินใจยากนะคะอ่ะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยคะ่ะมาดูเฮียนันกันต่อนะคะผลงานสิบหกกันยายนเนาะรู้สึกว่าจะดับศูนย์สูตรสอบผ่านนะคะแล้วก็ชุดเจาะของเขาหลุดเนอะรู้สึกว่าชุดเจาะมันหลุดผลมันออกหกหกสองสามเจ็ดนะคะ แนวทางหนึ่งตุลาคมนี้ปล่อยมาแล้วนะคะดูเลขดับก่อนเนาะดับบน6นะคะว่าไปตามสูตรของเฮียนั้นนะคะดับบน6ล้านเปอร์เซนต์ด้วยนาะแล้วก็เจาะชุดเจาะจะมีเจาะ3ตัวก็คือ4 0 5ศย์แม่ลองไปตัดเล่น2ตัวเองนะแล้วก็ให้นะคะเม็ดเดียวมาเลยนะคะเม็ดเดียวแขนเลยก็คือ 6, 4สี่ แต่ว่าสูตรเขา6บรรดาบบนก็น่าจะมาเน้นที่ล่างนะคะแม่แม่ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่า6กสีนี้ไปชนก,น,กนกันกับแนวทางแอดใต้ฟ้าด้วยนะคะมี6กสีไม่เห็นเด้อของแอดใต้ฟ้าแม่แม่ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะแล้วก็พอดีว่ามีพี่ๆสมาชิกมาคอมเมนต์สอบถามแอดมินเนาะว่าใบแดงนี่สรุปมีกี่ใบนะคะแล้วเลขมันเหมือนกันไหมตรงกันไหมจะมีใบแดงนะคะ3ใบซึ่งเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลทั้ง3ใบเลยนะคะ เลขดึงเครดิตจากเจ๊หลายๆงวดน,นี้ให้ดึง0ย์และ3ก็คือเลขเด่นเขานะคะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0แล้วก็กองปราบเจ้ามือหรือว่าเจ้าแห่งเลขวิ่งก็คือ0นะคะลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะทั้ง3ใบนี้ของงวดเก่าสอบผ่านทั้ง3ใบนะ,ะมาดูแนวทางแอดนานากันต่อนะคะรู้สึกว่าผลงาน16กันยายนแล้วก็1กันยายน ของงวดหนึ่งกันยายนนี้ชุดเจาะก็เข้าเต็มเมเลยนะคะก็คือ94เลขดับก็สอบผ่านมา16กันยายนชุดเจาะให้73ล่างออก3 7ชุดเจาะนะคะย้ำว่าสอบผ่านแต่ว่าเลขดับสอบไม่ผ่านเพราะว่าแอนนา,นาเขาไปดับ3เนาะแอดมินพอเข้าใจนะคะว่าพี่พีคนที่ติดตามแอนนา,นาก็คงตัดเลขที่ติด3มาเช่น9 3 8 3 7 3 6 3 53อาจจะมาเน้นบนนะคะอาจจะมาเน้นบนอันนี้พอเข้าใจได้แต่ว่าเลขดับมันก็มีเข้ามีหลุด ถ้าชอบอะแอดมินย้ําว่าถ้าชอบอะแล้วมันไปตรงกันกันกบเลขดับของสํานักไหนดังๆน่ะก็ถ้าชอบถ้าเป็นแอดมินถ้าชอบแอดมินก็แบบซื้อไปเลยนะพี่ๆเนาะอันนี้ก็พูดตามข้อเท็จจริงแล้วกันไม่เป็นไรนะคะถึงจะดับผ่านมาตลอดแต่ว่ามางวดรวดเดียวหลุดไปงวดเดียวก็ไม่เป็นไรนะคะตามต่อเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวมาดูงวดวันที่1ตุลาคมนี้กันเลยนะคะพอสอเขาพิมพ์ผิดนะคะมันเป็น6 7เดเดอเป็น6 7นะคะ ล่างชุดเต็มแอดนานานะคะงวดน,นี้1ตุลาคมให้อะไรบ้างมี56 57 58 59 50 46 47 48 49 40 36 37 38 39 30 26 27 28 29 20 16 17 18 19แล้วก็10นะคะเป็นล่างชุดเต็มนะคะแอดมินอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงแคปหน้าจอไว้นะคะหรือว่าจดไว้เดอ้อรู้สึกว่าล่างชุดเต็มแอดนานาน,านี้จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5 5 2 5ตัวนะคะพี่พี่2 5ตัวเนาะแล้วก็สูตรดับของเขานะคะดับขาดล่างก็คือศูนย์ดับขาดล่างคือศูนย์นะคะแอดมินขออนุญาตว่าไปตามแนวทางเนาะอาจจะดับผ่านหรือไม่ผ่านก็พิจนารณาดูอีกทีละกันนะคะส่วนใครที่คิดว่า ชุดจอของเขามันเยอะลองเอาไปชนกันกับสํานักอื่นดูแล้วกันนะคะเนาะเผื่อมันจะเหลือแบบน้อยๆให้เราพิจารณานะคะแล้วก็มีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์สอบถามแอดมินนะคะตั้งแต่ EP หนึ่งแล้วแหละบอกถามว่าชุดเต็มแอนนานากับดังเมสายนี้ตัวเลขเหมือนกันไหมนะคะแอดมินก็เลยขึ้นเทียบให้เลยนะคะซ้ายมือแอดนาหน้าขวามือก็ของดังเมสัยเจ้าของคนเดียวกันนะคะเลขเหมือนกันเลยเนาะดูแถว5 4 3ส1นะคะมี อ่ายี่สิบห้าหางนะคะเหมือนกันนะคะแล้วก็ใบสีน้ำเงินนะคะเป็นเด็นล่างของดั่งเมซายเดอร์เป็นเด็นล่างนะคะของวันหนึ่งตุลาคมเด่นสองวันหนึ่งตุลาคมให้เด่นล่างสองนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าหนึ่งตุลาคมนี้ผลจะเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าของวันสิบหกกันยายนให้เด่นล่างมาหนึ่งนะคะสูตรสองไม่ผ่านเนาะเพราะว่าล่างออกสามเจ็ด งวดสัญจรเมืองร้อยเกินให้เด่นล่างมา9กสูตรสอบผ่านแล้วก็งวดเก่าๆรู้สึกว่าสูตรเขาก็สอบผ่านมาหลายงวดแล้วนะคะเนาะแล้วก็สองบใบแนวทางนี้เลขดับขาดล่างคือ0นย์เหมือนกันนะคะถ้าเป็นแอดมินดูแอดมินก็จะดูอย่างนี้นะ เช่นเด็ดล่างเขาให้2แอดมินก็จะมาดูในชุดเต็มก็จะเน้นไปที่2เลย26 27 28 29แล้วก็20นะคะหรือว่ามีวิธีการดูแบบอื่นหรือว่าจะเอาไปชนไปจับไปชนกันกันกนกบใบแนวทางอื่นๆที่แม่แม่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะอันนี้ของแอนนาแล้วก็ดังเมสไซเดอร์แคมหน้าจอไว้นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้คลิปยาวเลี้ยวนะคะแอดมินก็ต้องขออนุญาตนะคะลาคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะแม่ซีนวนชนะัชาแนลสวัสดีคะ่ะ